สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายพี่น้องไปทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บองดำอินดี้ทุกคนทุกท่านนะครับผม อ่า จำเรียบซูรแม่เอลบองโอนขแมกัมพูเจีย สบายดีพี่น้องทางสปปลาวครับ สวัสดีแซมไซนุนะ นาน <laughs> นานหลายวันพอสมควรนะครับ พี่น้องที่ไม่มีคลิปเครื่องเสียงลงให้กับ พี่น้องได้ชมเลยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเครื่องเสียง อีกเช่นเคยครับผมนะครับ เป็นเครื่องที่เขาเรียกอะไรนะ ถ้าพูดง่ายๆก็ เป็นเครื่องที่ลงช่องผมไปสองรอบแล้ว แล้วก็เป็นเครื่องที่ ไม่ได้ฟังเสียงทั้งสองรอบเลย ตั้งแต่ ตู้ บี วี เก่าเสียงกลางเก่า จน เขามาเปลี่ยนเป็นตู้ วอทิกตัวใหม่นะครับ แล้วก็เสียงกลางตัวใหม่ สองครั้งสองคราแล้วยังไม่ได้ ฟังเสียงเลย วันนี้ก็เลย วันนี้มาตาม มาติดตามเจ้านี้ เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ได้ฟังเสียงของระบบเสียงของเจ้านี้เลย ไม่ใช่ของใครครับ สุรยุทธ์วันนี้ก็มาลงงานอยู่ที่ใกล้ๆตัวอำเภอท่าตูมนะครับ วันนี้ ตามติดติดตาม เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ฟังระบบเสียงของสุรยุทธ์เจ้านี้โดยเฉพาะเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปตามหา สถานที่จัดงานก่อนว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้กำลังโคกันอยู่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับเพราะเจ้าตัวเขาไม่ได้อยู่นะครับ เจ้าตัวเจ้าของเครื่องเสียงนี่คือไป ขายของแล้วให้หลาน มาเปิดจนแบบว่าต้องประสานงานกันไปกันมาจนไม่รู้ว่าสถานที่จริงๆอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโทรมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่หน้างานเลยแล้วกันครับผมไป อ๋อหาจนเจอแล้วครับ <laughs> หลังจากหลงทางไปพอสมควรครับผมนะครับ โคกันจนกว่า ทราบ ที่สถานที่จัดงานแน่ชัดครับ กับทีมงานสรยุทธ์เจริญซาวโอ้ผมก็พูดชื่อเขาผิดเนาะตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมสรยุทธ์เจริญซาวครับพี่น้องนะครับ วันนี้มาลงงานบวชอยู่ที่ ตรงข้ามวิทยาลัยการอาชีพท่าตูมครับผมนะครับกับชุด สิบสอง สิบสองคูณอะไรเนี่ยแปดสิบสองคูณแปดนะครับ
อ้าวตอนนี้ก็ก้นหัวแล้วก็
โอ้เสียงไมค์ยังชัดเลย
นาคไปอาบน้ำเด้อ หาเขาหาหน้าไม่นาครับประทานแน่ โอ้ย เพิ่นก็มีเกียรติของเพิ่นนะยะสิเว้า บัดนี้ก็ ทั้งพ่อนาคแม่นาคตอนนี้ก็ถ้าอาบน้ำแล้ว แต่งโต้นาคแล้ว บัดนี้สิได้แห่ผ้าไตรเด้ แห่ผ้าไตรล้อมล้อมปรมิธี แห่ผ้าไตรล้อมพิธีปรมิธีนี่อ้อมสามรอบ นะครับ อ้อมสามรอบแล้วจึงได้มาสู่ขวัญ ถ้าเป็นเห็นในบ้านก็ได้อ้อมเพื่อนนั่นละกับเพื่อนกับบ้านก็คือกันละ อันนั้นก็ถือว่าไปแห่ไปบวช กะ ทางด่านแม่ครัวเด้อพอพามมาท่านรับประทานอาหาร อาบน้ำไปลูกไปอ้าวแกออกซะผ้าขาวนั่นเวิร์นเลยเออนะ สะบัดผ้าขาวออกข้างนอกก่อนลูก เดี๋ยวได้เจนอนนี่จะได้ไปปล่อยป้าเลย ไปปล่อยป้าน้ำ เออ แล้วก็ทางด้านเพิ่นแต่งนี่ก็แต่งขันหาไว้ในเด้อให้พ่อหน้าเพิ่นไปปล่อยป้า ขันหา เออ เอาขอบคุณคุณโคกหลายๆ ที่ได้มาโกนหัวให้ลูกให้หลาน
คือวันนี้
นะครับ
วันนี้ผมจะพา
แล้วก็แล้วย้อนสร้างนั่นละ
พา เอฟ ซี ทุกท่านมาฟังระบบเสียงของสุริสุรยุทธ์เจริญซาวนะครับผม
เอาคุณพ่อคุณแม่บ้านใกล้เสนียดบ้านลุงปุ้งรับประทานอาหารนะฮะรับประทานอาหารแน่ข้างย่างนอ ขันบ่ท่านรับประทานอาหารกับผู้เฟ่เด้อผู้ขาเห็นเพิ่นตั้งไหลทรายอยู่
เรื่องระบบ เรื่องระบบและ system เนี่ยก็ดูสองคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับผมนะครับ เสียงกลาง แต่ก่อนจะเป็นอ่าของอะไรนะลองลองไปดูในคลิปเก่านะครับ
บ้านนี้ก็ พี่น้องวานเขาก็วานได้งามงามผู้ลังคน
แต่ทีนี้คือเปลี่ยนมาแล้ว
แต่ว่าสิใต้แรงเด้อบัดนี้
เปลี่ยนเป็น เอส พี เอ็ม S ตัว เอส วี นะครับผม
แต่กรมอุตุเพิ่นก็บอกมาแล้วล่ะว่า
แปดใบนะครับแล้วก็
สามสิบสองจังหวัด
ตู้เบสแต่ก่อนเนี่ยชุดแรกที่ผมมาถ่ายคลิปแรกเนี่ยจะเป็นบี
อีกสองมือว่าซั่น สิมาหอดเฮา
วีครับผม
จากสิมาหอดแห้งหรือหอดคอยยังบ่ทันฮู้
แต่ พอผมถ่ายคลิป แรกเสร็จก็ทีมงานก็เปลี่ยนมาเป็น Vortex นะครับตัวนี้
ผู้ใดบ่ทันแล้วก็ไปเล่งไม้เล่งมือเขาเด้อ
Vortex นะครับสิบห้าใบนะครับแต่ว่าวันนี้ลงสิบสองใบนะครับ
หอยซื้อลี่จะแม่นบ่หลายพี่นี่ หลายคัก
เป็นตัว ดับเบิลยู ที หนึ่งแปดหนึ่ง ครับดอก Nexon นะครับ ตัวนี้แกะกล่องมาเลยประมาณ หมื่นสามพัน สามพัน หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะประประมาณนั้นแหละถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับลองถ้าผิดถูกประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันครับผมนะครับ กับทีมงานระบบเสียงของทีมงานสุรยุทธ์เจริญซาวครับผมนะครับ นะครับวันนี้มาลงงานบ้านลุงปุงครับไอ้เขา
เอาเจ้าของเครื่องพักจักกี่สิบนาทีก่อนก็ได้ดอก
เรียกอะไรไม่ไม่ไม่น่าจะใช่บ้านลุงปุงครับเป็นเป็นบ้าน
ให้เพิ่นนั่งเว้ากันเย็นๆก่อนอากาศร้อนแห้ง
เป็นบ้านงานอยู่ตรงข้ามวิทยาลัยการอาชีพท่าตูมนะครับผมนะครับ แต่วันนี้ลงตู้เบียดสิบสองใบแต่จริงๆมีสิบห้าใบนะครับมีไฟบีมด้วยนะโอ้โหแจ๋วเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมขุมพลังอีกรอบหนึ่งครับนะตอนนี้อยู่ในช่วงพิธีการนะครับผม อ่ะนี่วันนี้คนคุมอาจารย์สวัสดีครับ วันนี้คุมพลังอ่าเป็นวอร์เทคหมดเลย
ครับ
อาจารย์ตัวไหนขับอะไรบ้างอ่ะแนะนำอีกรอบหนึ่ง
ไอ มี Vortex สองพันสี่
อ่า
ขับเสียงกลาง
ตัวนี้ขับเสียงกลาง
ครับผม
ข้างละกี่ใบครับ
ตัวนี้ขับข้างละสองใบครับ
ข้างละสองใบแล้วตัวตัวเล็กนี่ได้ใช้ไหม
หรือไว้มอนิเตอร์ครับ
มอนิเตอร์เนาะวันนี้ได้ใช้มอนิเตอร์ไม่ได้ใช้เนาะอ่ะตัวนี้ครับ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ ตัวนี้ไอ้ Vortex สองพันสี่ครับผม
ครับผม
ขับเสียงกลางเหมือนกัน
เสียงกลางกัน
ครับ
ข้างละ
ข้างละสองใบเหมือนกันครับ
ข้างละสองใบอ่ะครับผมอันนี้ห้าพันอาร์
ตัวนี้
เอส
ตัวนี้ขับไอ้เบสครับ
ข้างละ
ข้างละสามใบ
ข้างละสามใบตัวนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับข้างละสามใบ
ครับ ข้างละสามใบก็คือเป็นสิบสอง
ครับผม
อ่ะแล้วจริงๆถ้าสิบห้าใบจะใช้ยังไงครับอาจารย์
ก็เอามาไม่หมดครับ
เอามาไม่หมดอ๋อยังมีอีก
ครับ ยังมีเอามาแค่พอดี
มีมีโครงการจะเพิ่มอีกไหมในตู้เบสอ่ะ
<laughs> ก็ว่าจะเพิ่มเสียงกลางก่อนครับ
อ๋อจะเพิ่มเสียงกลาง
ครับผม
เสียงกลางตัวนี้ถูกใจไหม
ได้ครับ
ได้อยู่นะ
เสียง ชัดดีครับ
เสียงชัดดี
ครับผม
อ๋อเมื่อกี้ฟังอ่าพ่อพราหมณ์ท่านอ่าพูดไมค์เมื่อกี้ก็เสียงอย่างชัดเลยนะ มามา system ฝั่งนี้ครับอาจารย์
ก็
ไมค์วันนี้ที่ใช้
ไม่ไม่ถอดออกไปข้างนอกครับ
อ๋อถอดถอดไปไว้ตรงนู้นนะ
ครับผม
อ่าเป็นของของอะไร
ก็ไอ้ไม้เป็นของไอ้
อ่ะไปดูก่อน <laughs> อาจารย์ลืม ไมค์จะอยู่ตรงพิธีตรงนู้นนะครับนะ
เค บี ห้าพันครับ
อะไรนะ
อันนี้ เค บี ห้าพัน
เค วี ห้าพัน
ครับผม
อ่ามา system ตรงนี้ ใช้อะไรมั่ง
ก็ใช้มี อี คิวใช้ครับ
เป็นไมค์ไมค์ เอ็น พี อี เนาะ
ครับผม ไอ พีอี
อ่าครับผมอันนี้ดูการคัดของอาจารย์นะครับอ่ะอ่ะแล้วตัว cross
พอก็ได้ใช้ใช้ดิจิตอลครับตัวนี้
เป็นเป็น ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้เนาะ
ครับดี เอ็กซ์
ครับอ่า
ที เอ ทู
ครับผมมานอกนั้นก็หมดแล้ว
ครับหมดแล้วครับ
mix
มีก็เป็นอันโต้
อ่ะยังยังไม่ดิจิตอลเลยอาจารย์
ก็มีครับดิจิตอล
แต่แต่ไม่ได้เอามาใช้ป่ะ
ครับใช้ตัวนี้ครับ
อ๋อเป็นเอลโต้
ครับอันโต้ตัวนี้
อ่า
เสียงผมชอบเอฟเฟกต์มัน
อ่าใช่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 ตัวนี้เอฟเฟกเอฟเฟกมันแจ๋ว
ผมชอบเอฟเฟกต์เขาครับ ครับ
ก็ประมาณนี้ system แล้วก็อันนี้ตัวดึงไฟก็หกสิบแอมป์
หกสิบแอมป์ครับ
ผมถามว่าเนี่ยห้าพัน อาร์ เอส สองแท่นเนี่ยอาจารย์ไฟเอาอยู่ไหมแถวนี้
อยู่ครับอยู่
ได้ใช่ไหม
ได้
ไม่ตกนะ
ไม่ตกครับไม่ตกได้
เต็มที่เลย
เต็มที่ครับ
อ๋ออ่ะ เดี๋ยวรอพิธีการเสร็จก่อนแล้วเราค่อยฟังเสียงครับคือผมรีวิวเจ้านี้ประมาณสองรอบแล้วครับแล้วก็ไม่เคยได้ฟังเสียงเลย
ครับไม่เคยได้ฟังเสียง
<laughs> วันนี้ผมมาเอาเสียงโดยเฉพาะนะอาจารย์
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงเดี๋ยวให้พ่อพราหมณ์แกทำพิธีการเสร็จก่อนนะครับครับ
ครับผม ครับผมครับ
อ่ะมาฟังอีกอีกสัก
มาเลยฮะมากันเลยนะฮะ ขอให้เราต้อนรับทุกท่านนะครับขึ้นกันมาให้เต็มคอกันเลยร่วมสนุกกันนะบนเวทีแห่งนี้นะฮะ
เรียนเชิญท่านรองนะคะพร้อมด้วยท่านผู้นำท้องถิ่นท้องที่รวมไปถึงพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เฮ้เฮ้
เราจะมาดูซิว่าใครจะเป็นท่านแรก นางรำก็บอกให้ทุกท่านขึ้นมาโค้งกันอยู่
จ้า โนดสาวๆด้านหลังพร้อมแล้ว
ข้างล่างไม่สนุกต้องด้านบนเวทีตรงนี้
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดียึดมันประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจนเป็นตาอ่อนสอนตามกันสลันเข้าวัดทำบุญโอบเอื้อและเกื้อกูลได้ทำบุญก็สุขใจน้อง อยากแขกไปไทยมายืนน้ำท่าแบ่งน้ำใจเชิญพักก่อนจังไปยืนขันน้ำใจบ่ต้องขอกินข้าวแล้วยังมีธุระยังเป่าเป่าจอจอร่างกายสบายดีบ่ ทำด้วยความห่วงใย ขอบคุณค่ะ
อีสานเอ้ย สะอ่อน
หนุ่มๆไปไหนคะตอนนี้สาวๆเมาพอแล้ว
สะอ่อนเทนอสะอ่อนเทนอสะอ่อนเทนอละสะอ่อนเทนอ อีสานเอ้ยสะอ่อนนี้สะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนความสดใสมวนเขาเบาละอ่อนซ้อนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามมีตามคลองฮีสิบสองคลองสิบสี่ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ข้าวสากข้าวประดับดินยามฝนรินน้ำเชิงน้ำนกตูมลงหาป่าร้องส่งหาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดินออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลินอีสาน ตา อ่อนสอน
แม่นางรำเราเซ็กซี่ขนาดนี้หนุ่มๆยังไม่อยากจะขึ้นมาเลย
จ้ะ ลักษณะยังไม่ได้ที่ อ้าว เจอหลอยก็ได้
อีสานเอ้ย สะอ่อนดี สะอ่อนเทนอสะอ่อนเทนอสะอ่อนเทนอละสะอ่อนเทนอ อีสานเอ้ยสะอ่อนเอ้ยสะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนความสดใสมวลขับเบาละอ่อนซ้อนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามมีตามกรองฮีสิบสองคลองสิบสี่ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิ
ข้าวสากข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเชิงน้ำนกสูงลองหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดินออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลินอีสาน ตา อ่อนสอน
อ่อนสอนอีสานจังหวัดอีแก้วโคราช สวยๆทั้งนั้นวันนี้บนเวทีของเรา อารามเต้ยสวยจริงน้องสาวกันจ้า สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองและจะให้เจ้าแต่งครั้นมาถึงยามและจะพาน้องแต่งตัวเด้อ เลิศก็จริงนะน้องไผมองแล้วก็ว่างามสมคิ้วต่ออย่าเทียมข้อกลมห่างตาไม่คมเหมือนจะบาใจชาย อยากหัวบ้านอายุใจ ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม้ยามนอนแล้วบ่มีไผกอดสอกแขนแล้วก็ง่ายสิสอนกอดไปไผไผมาครอ หอมลายคือแม่นแก้มนางหอมต่างแล้วก็สาวคนอื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นแล้วก็บ่ได้ตื่นตามอง สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองแล้วจะให้เจ้าแต่งครั้นมาถึงยามและจะพาน้องแต่งตัวเด้อเลิศก็จริงนะน้องให้มองแล้วก็ว่างามสมคิ้วต่ออย่าแทงข้อกลมห่างตาไม่คมเหมือนจะบาดใจชายอยากหัวบ้านอายุสายผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม้นยามนอนแล้วบ่มีไผกอดศอกแขนแล้วก็ง่ายสิสอนกอดไปไผไผมากรอหอมลายคือแม่นแก้มนา หอมต่างแล้วก็สาวคนอื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นแล้วก็บ่ได้ ตื่นตามอง รอคู่รำตามมาพี่น้องมา
ขอไม้ด้วย
อ่ะขอเสียงคนตามหัวดีหน่อยเร็ว
ขอเสียงด้วย ฮัลโหล
ถึงว่าไม่มีใครกล้าขึ้นก่อน
โล
พอหอมปากหอมคอแล้วกันครับผม
ขอ อนุญาต สำหรับ
เสียงไมค์สุดยอดเลยครับ
ลูกนาคอาบน้ำเสร็จหรือยัง ถ้าอาบน้ำแล้วก็มาแต่งตัว จะได้สู่ขวัญแห่ผ้าไตร แห่ผ้าไตรก่อนจะได้สู่ขวัญเว่ากลับหลังว่านั้น ถ้าอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาประรำพิธี นะครับ มาประรำพิธีจะได้ให้พ่อพราหมณ์แต่งตัว ให้ ก็ทั้งประเภทนี้เพิ่นทั้งพี่น้องบ้านลงปุ้งมันก็เฮ็ดประเภทนี้เล่าวเนาะ พ่ออีฟอรีเพิ่นขยับมาไก่เขมิ้นก็เร็ว มาเฮ็ดตามเขมิ้นหน่อยๆ ก็ ถ้าพ่อนาคลูกนาคเด้อ ก็ อาบน้ำแล้วก็ ห่มผ้าใส่เสื้อมา
ก็ระบบเสียงของสุรยุทธ์
มาพระราพิธีมันพอผ้ามบนอยู่ไปแล้ว
เจริญซาวก็ประมาณนี้นะครับ ชุดใหญ่ก็สิบห้าใบตอนนี้นะครับเบสสิบห้าใบ
สิบห้าใบครับตัวนี้
แล้วก็เสียงกลางตอนนี้แปดใบ
แปดใบครับ
มี plan จะเพิ่มเสียงกลางก่อน
แต่ตอนนี้ก็สิได้เวลา
อีกกี่ใบจ้ะ
เพิ่มอีกสี่ใบครับ
มันก็สายพอสมควร
สี่ใบเป็นสิบสอง อ๋อ แล้วทีนี้มาที่นี่รับงานประมาณเท่าไหร่ครับ ชุดนี้
ชุดนี้รับอยู่หกพันห้าครับ
เอาเปิดป้ายครับเปิดป้ายไปนี่
หกพันห้า ต่อคืน หรือเสร็จงาน
ไอ เสร็จงาน
หกพันห้าเสร็จงาน ไฟไฟเสาหลักกี่กี่กี่ต้นครับ
หกต้นครับ
หกต้นอืม
ญาติพี่น้อง
ครับผมอ่ะประมาณนี้ครับ
เปิดเปิด
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ กับทีมงานสุรยุทธ์เจริญซาวด์ครับผม อาจารย์ติดต่อเครื่องเสียงได้ทางไหนบ้าง
ก็ทาง Facebook ครับสุยุทธเจริญซาวเลยครับ
ภาษาอังกฤษ
ครับผมภาษาอังกฤษนะ
อ่า แล้วเบอร์โทรอาจารย์
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ครับ สอง หก ห้า ห้า สอง เจ็ด สี่
ครับผมอ่ะวันนี้ เอฟ ซี หลายท่านบอกว่า อยากฟังระบบระบบเสียงระบบเสียงของเจ้านี้นะครับ วันนี้ก็คือถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ ที่ผมได้มาเยี่ยมเยือนกับทีมงานสุรยุทธ์เจริญซาวด์นะครับ แล้วก็ได้ฟังเสียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่า เอฟ ซี ติดตามเยอะมาก แล้วก็อยากฟังเสียงของเจ้านี้มาก แต่ว่ามันเปิดเสียงได้ไม่เต็มที่เพราะติดพิธีการ
ครับผมติดวิธีการครับผม
เนาะอาจารย์นะ อ่ะถ้ามีโอกาสรอบหน้า เดี๋ยวจะมาฟังอีกรอบหนึ่งแบบเต็มที่
ครับผม เต็มที่แล้ว
ชุดสิบห้าใบดีกว่า
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอชุดเต็มชุดเต็มค่อยอัดเต็มที่ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับอาจารย์สวัสดีครับ